สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับจะให้ท่านได้ชมหินลับมีด สองก้อนนี้นะครับ ตราคนป่านะครับ ดูจากข้างนอกนะครับ ดูจากข้างนอกแล้ว ไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยนะครับเห็นไหมครับ จากกล่องข้างนอกนะครับ ดูข้างๆ ก็ไม่ต่างกันเลยนะครับ ข้างนี้ก็จะคล้ายๆกัน ด้านนี้ ก็จะคล้ายๆกันนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับด้านหลัง อาจจะมีแตกต่างกันก็ ตรงด้านหลังนะครับ นะครับสองก้อนนี้ ด้านหลังจะแตกต่างกันส่วนข้างหน้านะครับ ข้างหน้าของกล่องนะครับจะเหมือนกันทุกอย่างเลย นะครับ เวลาท่านไปเห็นตามร้านนะครับก็ให้ลองสังเกตนะครับว่า ถ้าหากว่าท่านเห็น หินลับมีดที่มีกล่องลักษณะนี้สีนี้นะครับ ข้างนอกจะคล้ายๆกัน จะต่างกันที่ด้านหลัง ส่วนข้างในนั้นจะแตกต่างกันราคาจะต่างกันนะครับ ก้อนนี้ ราคาหกสิบห้าบาทนะครับที่ผมซื้อมา ส่วนก้อนนี้ราคายี่สิบสี่บาทนะครับมาดูว่ามันต่างกันยังไงนะครับทั้งที่กล่องข้างนอกเนี่ยเหมือนกันหมดเลยนะครับจะต่างกันก็คือด้านหลังนะครับ อาจจะมีด้านหลังเท่านั้นที่ต่างกันตรงนี้นะครับ กล่อง ตัวนี้ด้านหลังจะบอกรายละเอียดของผู้ผลิตนะครับจากประเทศจีนนะครับสาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับ ส่วน ก้อนนี้ อาจจะมีโลโก้ของคนป่าอยู่ไม่มีบอกแหล่งที่มาของที่ผลิต ต่อไปมาดูข้างในนะครับที่มันต่างกัน ก้อนนี้ผมเคยเทสไปแล้วนะครับ ก้อนราคายี่สิบสี่บาท จะเหมือนหินที่ อัดมาจากดินเหนียวแล้วก็มาทาสี เทาๆเข้าไปนะครับเวลาเราขัดเข้าไปจะเจอสีเหลืองๆหม่นๆเหมือนดินเหนียวนะครับก้อนนี้ยี่สิบสี่บาท ก้อนนี้ผมไม่แนะนำให้ซื้อนะครับ ถ้าหากว่าท่านจะลองซื้อมาใช้ดูก็ ก็ลองซื้อมาใช้ดูได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นผมแล้วผมไม่แนะนำให้ซื้อเพราะว่า มันก็พอใช้ได้นะครับแต่มันเหมือนเรารับกับดินเหนียวที่อัดก้อนมาหรือก้อนอิฐประมาณนั้นนะครับ ส่วน อีกก้อนหนึ่งนะครับราคาหกสิบห้าบาท ดูข้างในนะครับ ข้างในจะมีโลโก้ด้านหยาบนั้นจะมีโลโก้ที่ปั๊ม คนป่าอยู่ลึกเข้าไปข้างในนะครับ ส่วนด้านละเอียด จะมี โลโก้ที่ปั๊มด้วยหมึกสีขาวนะครับ แล้วก็เนื้อหินตัวนี้ก็จะคล้ายๆกับ หินลับมีดยี่ห้ออื่นๆทั่วๆไปนะครับตัวนี้ผมยังไม่ได้เทสนะครับ เพราะฉะนั้นสองก้อนนี้ถ้าหากว่าท่านไปเห็นตามร้านนะครับกล่องมันจะเหมือนกัน กล่องเหมือนกันเพราะฉะนั้น ถ้าหากว่าท่านพลิกดูด้านหลังนะครับ เห็นแหล่งผลิตที่บอกว่าจากประเทศจีนนะครับตรงนี้ ผมไม่แนะนำให้ซื้อนะครับเพราะว่าท่านจะได้ก้อนนี้มา เวลาดูข้างนอกมันก็จะเป็นสีเทาๆนะครับ สีเทาๆแบบนี้แต่เวลาเราลับเข้าไปข้างในแล้ว สีเทามันจะหายไปเหมือนเขาทาสีไว้นะครับก็จะเจอเหมือนดินเหนียวอยู่ข้างในนะครับ เห็นไหมครับรอยตรงนี้ ไม่แน่ใจว่าเป็นทาสีหรือเปล่าหรือว่า มันเป็น คนละส่วนของของด้านหยาบกับด้านละเอียดนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะคล้ายๆกับหิน ลับมีดทั่วไปนะครับคล้ายๆกับยี่ห้อ เนื้อหินก็จะคล้ายๆกับยี่ห้อพวก ห้าเสือยี่ห้อคนป่าที่เป็นตัวอื่นนะครับหรือว่ายี่ห้ออื่นๆนะครับก็จะเนื้อคล้ายๆกัน ก็คือจากผลิตจาก caborundum นะครับก็คือกากเพชรนะครับ ก็จะผลิตจากพวกซิลิคอนคาร์ไบด์นะครับพวกนี้เป็นหินกากเพชร ตัวนี้ผม test ไปแล้วนะครับลองไปดูคลิปย้อนหลังอันเก่านะครับที่เป็นชื่อคลิปว่าหินยี่สิบสี่บาทนะครับ ก้อนนี้ ซื้อมาแล้วผมว่าไม่ค่อยคุ้มนะครับ ไม่ค่อยคุ้ม น่าก็ใช้ได้นะครับเหมือนกับลับกับดินเหนียวแต่ว่าน่าจะใช้ได้ไม่นานไม่ได้สักกี่ครั้งก็น่าจะหมด ในคลิปนี้นะครับ ให้ท่านได้เห็นความแตกต่างของหินที่กล่อง เหมือนกัน นะครับสองก้อนนี้แต่ข้างในแตกต่างกัน แล้วผมจะ ทดสอบเทสตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นตัวที่ มีโลโก้สมบูรณ์นะครับทั้งสองด้านอันนี้เป็นจะเป็นโลโก้ที่ปั๊มเข้าไปข้างใน ในก้อนหินอันนี้จะเป็นโลโก้ที่เป็นสีขาวนะครับเดี๋ยวเรามาลอง test กันนะครับว่าผลจากการ ลับมีดครัวนะครับมีดครัวบ้านเราจะได้ผลลัพธ์เป็นยังไง ก้อนนี้ test แล้วจะเก็บไว้ก่อนนะครับ ส่วนก้อนนี้นะครับ ผลิตจากซิลิคอนคาร์ไบด์นะครับ caborundum ซิลิคอนคาร์ไบด์ England pattern นะครับ รูปแบบของประเทศอังกฤษนะครับ ดูลักษณะก้อนก็ น่าจะใช้ได้อยู่นะครับ ยังไงก็เดี๋ยวลอง test ดูนะครับก่อนจะลับก็แช่น้ำก่อน จัดการแช่น้ำไว้ประมาณสัก สามนาทีนะครับ สองถึงสาม นาที ส่วนมีดผมก็จะทำการ ลบคมเสียก่อน ด้วยหินตัวนี้ก้อนนี้นะครับเป็นหิน มันปูนะครับผมซื้อหินมันปูมาเขาแถมมาให้เป็นนากุระ แต่มันก็ที่จริงก็ไม่ได้ใช้หรอกเป็นที่ใช้เป็นนากุระก็จะมาใช้เป็นหินลบคมแทนนะครับ เวลาที่จะเทสหินเทสมีด ตอนนี้คมหมดแล้วนะครับ คมหมดแล้วเดี๋ยวเราจะลับใหม่ด้วยหินก้อนเมื่อกี้ ตอนนี้ฟองอากาศหมดแล้วก็น่าจะ ลับได้แล้ว แช่แป๊บเดียวนะครับเพราะว่าก้อนไม่ใหญ่ แป๊บเดียวกองอากาศก็หมด โดยปกติแล้วเวลาลับ ด้วยหินสังเคราะห์ที่มีขายตามบ้านเรา ส่วนมากเราจะไม่ค่อยได้ใช้ด้านหยาบเพราะด้านหยาบมันจะหยาบมากนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบกริตส่วนด้านละเอียดก็ประมาณสองร้อยสี่สิบ ส่วนมากเราก็จะได้ใช้ด้านละเอียด ส่วนด้านหยาบนั้นได้ใช้น้อยมากบางทีอาจจะไม่ได้ใช้เลยนะครับด้านละเอียดหมดก็ทิ้งบางทีนะครับ เดี๋ยวเรามาลับ ด้วยด้านละเอียด ของหินคือประมาณสองร้อยสี่สิบกริต ตอนนี้มีดไม่มีคมแล้วนะครับ เวลาลับลงก็ หมึกสีขาวที่ เขาปั๊มไว้นะครับมันก็จะหลุดออกมา ลองลับดูแล้วก็ ตอนนี้นะครับต้องลับไปสักพักก่อน เพราะว่าตอนนี้มันยัง ใหม่อยู่หน้าหินอาจจะยัง มีอะไรเคลือบอยู่มันก็จะลับยังไม่คม จริงลับแป๊บเดียวมันจะคมแล้วนะครับตอนนี้ เพราะว่ามีด ที่เป็นมีดครัวตามบ้านเรามันจะเป็นมีดที่ไม่แข็งมาก ใช้เวลาลับไม่นานมันก็จะ ได้คมได้คมเร็ว การกินเหล็กก็คล้ายๆกับ พวกห้าเสือ คล้ายๆกันนะครับกินเหล็ก กินเหล็กใช้ได้โคนโคลนน้อย เสียอย่างเดียวหน้ามันเล็กไปหน่อยหน้าสองนิ้ว ถ้าจะให้ดีก็ได้เป็นหน้าสามนิ้วมาก็จะ โอเคนะครับหน้าสามนิ้วมันจะใช้งานได้ดี แล้วแป๊บเดียวมันคมแล้วนะครับตอนนี้คมมีดคมแล้ว ตอนนี้คมแล้ว รู้สึกว่ามันจะ ใช้งานได้แล้ว สำหรับ ใช้งานในครัวไทยบ้านเรา ก็ใช้ดีนะครับคล้ายๆกับห้าเสือหรือ คนป่าที่เป็น ตัวอื่นๆนะครับ อันนี้ก็คนป่าเหมือนกัน แต่จะเป็น ผลิตจากน่าจะจากคนละที่กับก้อนอื่นๆ จะมีคนป่าที่ผมเคยเทสก่อนหน้านี้ caborundum จิบแอนซอยนั้นจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็ คุณภาพก็ใกล้เคียงกัน สำหรับด้านละเอียดนะครับคุณภาพใกล้เคียงกัน จริงๆมันก็ได้คมแล้ว โอเคผมจะ รับเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่ารู้สึกว่าจะได้คมแล้ว เดี๋ยวดูคมนะครับดูคมที่รับ จากหิน caborundum คนป่า อีกตัวหนึ่งนะครับที่ เป็นกล่องอีกแบบหนึ่ง เดี๋ยวดูคมแป๊บหนึ่งนะครับ กับคมที่ได้ ตอนนี้โฟกัสยังไม่ได้นะครับโฟกัสไปอยู่ข้างหลังแทน นี่ครับคมที่ได้ก็จะได้ประมาณนี้ มันจะเป็นแสงสะท้อนหน่อยหนึ่ง ตอนนี้พอเห็นคมนะครับคมมีด ที่ลับด้วยหิน caborundum นะครับ ราคาหกสิบห้าบาท ก็ใช้ดีครับ ถ้าว่าใครจะซื้อลองซื้อมาใช้ก็ ผมว่าใช้ได้อยู่ เดี๋ยว จะลองเช็ดแผ่นหนังแล้วก็กรีดกระดาษดูนะครับว่า มันจะ กรีดกระดาษได้ดีขนาดไหน เพราะว่าถ้าหากว่ามีด ที่ใช้ในงานครัวบ้านเรานะครับถ้าหากว่ากรีดกระดาษได้ก็ถือว่า ใช้งานได้ดีระดับหนึ่งแหละ นะครับ แต่จะให้ เราเส้นผมคงจะไม่ได้ เพราะว่าความละเอียดของหินอยู่แค่ ประมาณสองร้อยสี่สิบกริต แต่ว่ากรีดกระดาษก็ จะพอได้อยู่นะครับ แต่ต้องเช็ดด้วยแผ่นหนัง เสียก่อนนะครับเพื่อเก็บเกสรคมเพราะว่า มีดที่ลับด้วยหินที่ละเอียดสองร้อยสี่สิบนั้นก็ยังจะ มีเกสรคมที่ติดอยู่ปลายคมสักๆอยู่มันจะ ถ้าหากว่าเราไม่เก็บเกสรคมออกมันก็จะกรีด กระดาษแล้วมันก็สะดุดนะครับลองดู ตอนนี้จะกรีดกระดาษได้ไหม กรีดกระดาษดูนะครับ นี่นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็ กรีดกระดาษได้นะครับก็ถือว่าใช้งานครัวบ้านเราได้แล้ว ประมาณนี้ นะครับก็จะกรีดกระดาษได้ประมาณนี้ ขอบนี้เปียกแล้วมันกรีดไม่ได้ นะครับ ก็กรีดกระดาษได้ประมาณนี้ก็ถือว่าใช้งานในครัวบ้านเราได้นะครับ ก็ใครที่เวลาไปเจอนะครับ ที่จริงแล้วกล่องมันจะ สามารถที่จะดึง ออกมาดู ก้อนข้างในได้นะครับมันมันมันไม่มีที่แกะมันถึงสามารถดึงออกมาได้เลย ท่านก็ลองดึงออกมาดูนะครับข้างในถ้าหากว่ามันมีตรา แบบนี้นะครับ แล้วก็มีตราปั๊มอยู่ แบบนี้นะครับปั๊มลึกเข้าไปก็ถือว่าใช้ได้นะครับจะเป็นก้อนนี้หกสิบห้าบาท แต่ถ้าหากว่าเป็นอีกก้อนหนึ่งนะครับก้อนนี้ ยี่สิบสี่บาท ดูข้างหลังมันจะมีแหล่งผลิตนะครับ ก้อนนี้ผมไม่แนะนำให้ซื้อนะครับยี่สิบสี่บาทผมว่าไม่คุ้ม เพราะว่าข้างในมันเป็น คล้ายๆกับทาสีมานะครับ แต่ก้อนนี้คุณภาพก็จะใกล้เคียงกับ หัวคนป่าตัวอื่นๆนะครับเพราะหัวคนป่านั้นจะมีอยู่หลายตัว นะครับมีหลายตัว ใกล้เคียงกันก็ถือว่าใช้ได้นะครับในระดับของมีดครัวบ้านเราหรือว่ามีดที่ใช้ในการเกษตรบ้านเรานะครับ ก็ถือว่าไม่ขี้เหร่ ถ้าหากว่าอยากจะได้ของดีก็ ต้องพึ่งอาศัยของ หินญี่ปุ่นนะครับถ้าว่าท่านสนใจที่จะเอาที่คุณภาพจริงๆนะครับก็จะราคาแพงหน่อย แต่ถ้าราคาไม่ถึงร้อยนะครับบ้านเราก็ประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้โอเคนะครับ ลับมีดแล้วสามารถกรีดกระดาษได้นะครับกรีดกระดาษได้ก็สามารถใช้งานครัวบ้านเราได้นะครับ ครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็สั้นๆเป็นข้อมูลนะครับสำหรับท่านใดที่มองหาหินลับมีดนะครับไปเห็นกล่องเหมือนกันนะครับข้างในแตกต่างกัน ก็ลองเลือกดูนะครับว่า แบบไหนมันน่าจะใช้ได้นะครับ ตัวนี้ก็ โอเคอยู่ครับ ครับฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ